สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่านวันนี้ใจจะพา FC มารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็งนะคะ เช้าบ่ายวันที่ 19 พฤษภาคม 2568 ทุกคนค่ะ วันจันทร์ค่ะก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่านแยกรอบเช้าและบ่ายส่วน FC ท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ FC พิจารณา เลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะทุกคนก่อนอื่นนะคะเรามาดูวันที่ 16 ก่อนว่าเข้าหรือหลุดวันที่ 16 นะคะทุกคนสลับกันมากพี่น้อง จะให้เด่น 1 และ 0 นะคะรอบเช้ามา 2 8 0 3 6 เด่นมา 0 ทุกคนคู่ 0 8 เจบริจับให้ทุกคนเบิ่งดู เมื่อเข้า 3 6 รอบบ่ายทุกคนเลขเด่นประจำวันมาเลข 6 รอบบ่ายใจให้ 3 และ 2 มา 5 0 5 1 1 มาเข้า 1 1 ของรอบเช้าทุกคนค่ะเป็นเลขเบิ้ลประจำวันเนาะค่ะบางคนก็น่าสิได้บางคนก็น่าสิบ่ได้เนาะทุกคน 1 1 เนาะค่ะ ถ้าผู้ใดมักเลขเบิ้ลค่อยสิได้พี่น้องเอาไปลุ้นต่อวันที่ 19 นะคะถ้าชอบขอให้ FC โชคดีนะคะถ้าไม่ชอบท่านผ่านได้เลยนะคะ สำหรับวันที่ 19 วันจันทร์จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้ใจได้ 9 และ 8 มาดูความน่าจะเป็น 9229 9119 9779 9009 9339 9669 8998 8228 8118 8778 8338 8668 นะคะเด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 2 และ 1 ทุกคน 2992 2882 2772 22 2002 2552 1 ค่ะ 1221 1991 1881 1771 1001 1551 ค่ะ FC ค่ะนี่ก็คือ คู่ความน่าจะเป็นนะคะทีนี้เรามาดูคู่ตัวเด่น 9821 นะคะ FC ค่ะ 9229 9119 8998 8228 8118 นะคะ 2 กับ 1 รอบบ่ายค่ะ 2992 2882 1221 1991 1881 FC ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย FC ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วกลับด้วยทุกๆคู่ที่ท่านชอบนะคะ เลขเด่นประจำวันอยู่ที่เลข 7 เลข 2 และ 7 นะคะ ทุกคนวันจันทร์เลขเบิ้ลประจำวันคือ 22 และ 77 เลข 2 กับเลข 7 นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ FC ขา ทีนี้เรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวัน เด่นรอบเช้าอยู่ที่ 9 และ 8 เด่นประจำวันอยู่ที่ 2 และ 7 เป็น 9229 9779 ติดคู่ตัวเด่น 9229 8 ค่ะ 8228 8778 ติดคู่ตัวเด่น 8228 นะคะ 2 กับ 1 และ 2 กับ 7 เป็น 2227 ติดเลขเด่นประจำวัน เลขเบิ้ลประจำวัน 1 ค่ะ 1221 1771 ติดคู่ตัวเด่น 1221 นะคะ FC ขา เป็นจังใดแน่พี่น้อง มีคู่ใดมักบ่ค่ะ ชอบก็ตามต่อได้นะคะ ทุกคนไม่ชอบก็เลื่อนผ่านพี่น้อง สถิติกามีเข้ามีหลุดเด้อจ้าบ่ได้เข้าทุกมื้อแล้วก็บ่ได้หลุดทุกมื้อเนาะพี่น้อง ก่อนที่จะตามก่อนที่จะรับชมก็มีสติในการรับชมนะคะ ทุกคนให้ดูแต่หุ้นตั้งแต่เช้ามาว่าเข้าหรือไม่ ถ้าเข้าก็ตามต่อได้ ถ้าหลุดถ้าไม่ดีก็วันหลังค่อยมาตามใหม่นะคะ ทุกคน ด้วยความห่วงใยและความปรารถนาดีจากแอดมินที่มีให้นะคะ ทุกคนคะจากจิตใจจริง ๆ นะคะ ทุกคนห่วงใยจริง ๆ นะคะ ทุกคนวันไหนหลุดนี่ไม่อยากคำนวณให้เลยนะคะ ทุกท่านไม่อยากวางแนวทางให้เลยนะคะ ทุกคนคะค่ะสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งวันที่ 19 พฤษภาคม 2568 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ FC ทุกๆท่านมอบให้กันเสมอมานะคะสำหรับวันนี้ใจขอให้ FC ทุกๆท่านโชคดีค่ะโชคๆมันๆสุขทุกคนพี่น้องสวัสดีค่ะ